กิจกรรมที่สายฟรีห้ามพลาดนะครับ มีอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่ต้องลงรายวันกันก่อน อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือการ PK รายวันนั่นเองครับ โดยการ PK เนี่ยก็มีโอกาสที่เจอทั้งบอททั้งคนนะครับ ถ้าไม่อยากให้ตัวละครของเรานะครับ ไปเป็นบอทในจอของคนอื่นเนี่ยก็ติ๊กไม่อนุญาตได้นะครับ แบบนี้หลังจากชนะเนี่ยก็จะได้รับกล่องมานะ แต่ว่ากล่องเนี่ยมันจะสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้กล่องแบบไหน เราเนี่ยสามารถดูอันดับได้ด้วยนะครับ ว่าอันดับ PK ของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ โดยการต่อสู้เนี่ยจะใช้ค่า Active 1 หน่วยนะครับ เมื่อชนะเนี่ยก็จะได้รับกล่อง แต่ว่าถ้ากล่องเปิดเต็มครบ 3 ช่องแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถรับของรางวัลได้นะครับ การลบกล่องเนี่ยก็คือใช้เพชรเขียว 5 หน่วยเลยนะ แต่ว่าการรีเซ็ตเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มค่ากับของรางวัลที่ได้นะครับ อันนี้ผมลองให้ดูเฉยๆ ถ้าใครขี้เกียจมานั่งกด skill เนี่ยก็สามารถตั้งรีโมทให้ต่อสู้อัตโนมัติได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกด skill เอง หลังจากชนะนะครับ เราก็จะได้รับของรางวัลแบบนี้เลย แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวหลักกับตัวรองเนี่ยเพชรเขียวเนี่ยมันลิงก์กันนะครับ เราเนี่ยสามารถกด logout แล้วก็ไปเข้าตัวรองเพื่อทำการ PK ได้อีกด้วย โดยปกติเนี่ยผมก็จะทำทุกวันนะครับ ก็คือ 1 คือกดรับของขวัญ 2 เช็คอินที่ตัวรองนะครับ และสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการกด PK นั่นเอง โดยตัวรองเนี่ยขุนที่นิยมใช้ที่สุดนะครับ ก็คือหลุยนั่นเอง เพราะว่าหลุยเนี่ยสามารถโจมตีได้ค่อนข้างรุนแรงเนาะ โดยเราเนี่ยไม่ต้องไปเก็บเลเวลให้ตัวรองนะครับ เพราะว่ายิ่งเวลเยอะเนี่ยก็ยิ่งเจอคนเก่งขึ้นนั่นเองครับ ใครที่ยังไม่สร้างตัวรองเนี่ยก็สามารถไปสร้างได้เพื่อมา PK กดเพชรเขียวอย่างนี้นี่เอง กิจประจำวันอีกอันนึงที่แนะนำนะครับ ก็คือการทารบแม็กเจเลนนั่นเองครับ โดยการทารบแม็กเจเลนเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเพียบเลยนะ ตามนี้ โดยเราเนี่ยสามารถกดเข้ากิจกรรมได้นะครับ กดที่รูปโลกทอง กิจกรรมสามัคคี แล้วก็เลือกอันขวานะครับ ทารบแม็กเจเลน เมื่อคนครบแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มเลยนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยก็แอบยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยจะเจอมอนที่เลเวลค่อนข้างสูงเนาะ ใครที่มีกิลหรือว่ามีเพื่อนที่เก่งๆเนี่ยก็สามารถให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยเราได้นะครับ โดยการตีแม็กเจเลนเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ด่านนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยหลังจากชนะด่านที่ 3 แล้วเนี่ยก็จะได้รับกล่องของรางวัลเนาะ ใน 1 วันเนี่ยสามารถลงได้ 10 ครั้งนะครับ แต่ว่าการลงครั้งแรกเนี่ยฟรีนะ อีก 9 ครั้งเนี่ยต้องเสียครั้งละ 10 เพชรเขียวครับ สำหรับคนที่เติมอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้ลงทุกวันเนื่องจากของรางวัลเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มมาก เมื่อเทียบกับเสียแค่ 10 เพชรเขียวเนาะ ต่อมาอันดับที่ 3 นะครับ กิจกรรมที่แนะนำอีกอันนึงเนี่ยก็คือการลงหมึกนั่นเอง โดยลงหมึกเนี่ยต้องใช้กุญแจสีฟ้านะครับ กุญแจสีฟ้าเนี่ยจะ drop จากการตี monster level 10 ขึ้นไปนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกุญแจอยู่ในตัวเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นตรงกิจกรรมให้นะครับ ก็อย่าลืมพกกุญแจกันมาด้วยนะ หลังจากที่เราวาร์ปมาที่กิจกรรมแล้วนะครับ ให้กดตรงรูกุญแจนะครับ แล้วก็เดินเข้ามา นี่เราจะเจอหมึกแล้ว สำหรับคนที่ใช้ขุนเป็น EVA เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับ เนื่องจากมันสามารถกดรีโมท auto ได้เลย นี่ EVA เนี่ยสามารถกวาดได้ทุกเป้านะครับ ไม่ต้องนั่งเลือกเป้าเอง แต่ถ้าเพื่อนๆยังเลเวลน้อยอยู่นะครับ ก็ให้ระวังหนวดธาตุไฟเนาะ เนื่องจากหนวดธาตุไฟเนี่ยมี skill สับสนนะครับ แล้วก็ตรงส่วนหัวของปลาหมึกเนี่ยสามารถชุบได้ครับ ใน 1 วันนะครับ เราสามารถลงหมึกได้ 3 ครั้งเลยทีเดียว ต่อมานะครับ กิจกรรมรายวันที่ห้ามพลาดอีกอันนะ ก็คือการตี World Boss นั่นเอง โดยการตี World Boss เนี่ยตีได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 25 ของทุกๆเดือนเนาะ ในแต่ละเดือนเนี่ย World Boss ก็จะเปลี่ยนกันไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่รู้นะก็คือวนอยู่ 3 ธาตุนะครับ 1 คือธาตุน้ำ 2 คือธาตุไฟ และ 3 คือธาตุดินครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีบอสธาตุลมนะครับ คนที่เล่นธาตุไฟเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ ใน 1 วันเนี่ยสามารถตีได้ 20 รอบนะครับ ของรางวัลเนี่ยก็จะแจกตาม damage ที่ทำได้นะครับ โดยดูตรงรายการรับรางวัลตรงนี้ สำหรับคนที่ติด damage top 10 ของเซิร์ฟนะครับ ก็จะมีรางวัลพิเศษอีกด้วย สามารถมากดรับรางวัลได้ตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปนะครับ นี่ อย่างวันนี้ผมได้ที่ 7 เนาะ ก็มากดรับรางวัล ยิ่งเรา rank สูงๆเนี่ย เราก็จะได้ถุงสุ่มเยอะขึ้นนะครับ โดยของเนี่ยก็จะมีทั้งยาคูณใบตีบวกแล้วก็ยาสัก ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับ เริ่มที่อันแรกครับ Guild War แบ่งเป็นการตี 3 ทวีปนะครับ 1 เอเชีย 2 โอเชียเนีย 3 แอฟริกาครับ กิลที่มีแต้มสูงสุดเนี่ยก็จะได้ครองโซนตรงนั้นไปนะครับ ดังนั้นการเลือกโซนที่ตี Guild War เนี่ยก็สำคัญนะครับ เราเนี่ยต้องไปปรึกษาเพื่อนๆด้วยนะ ว่าเราจะตีกันบ้านไหนดี หลัง Guild War จบนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ย ถ้าเรามี 11 แต้มในแต่ละบ้านนะ เราก็จะได้รับกล่องของรางวัลเหมือนกัน ในการ Guild War นะครับ ชนะเนี่ยเราจะได้ 3 แต้มนะครับ แต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยเราจะได้ 1 แต้มนะ Guild War เนี่ยสามารถลงได้มากสุดนะครับ 50 ครั้งต่อ 1 Guild War นะ ง่ายๆ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยชนะทุกครั้งที่ลงนะ เพื่อนๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 150 แต้มเลยทีเดียว ในการ Guild War เนี่ยสามารถจับปาร์ตี้กันได้นะครับ ยิ่งเรามีตี้ที่เก่งหรือว่าไปกับเพื่อนๆที่เก่งเนี่ยก็สามารถช่วยเราชนะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หลังจาก Guild War จบนะครับ ก็สามารถรับของรางวัลได้เลย และถ้ากิลเราเนี่ยชนะใน Guild War นั้นนะครับ ก็จะได้รับกล่องรางวัลสีทองด้วย แต่ถ้าแพ้เนี่ยก็จะได้รับแค่กล่องสีน้ำตาลนะ ในกรณีที่ผมเนี่ยตีครบ 11 แต้ม ของที่จะได้จากกล่องใน Guild War เนี่ยก็จะสุ่มนะครับ โดยมีทั้งของที่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ของที่สามารถนำไป craft ต่อได้ ของในกล่องสีทองนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้เป็นของที่เอาไป craft ต่อนะ และกิลที่ได้ครองบ้านนั้นๆนะครับ มันก็จะสามารถลดวัตถุดิบในการใช้ craft ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยกิลของผมเนี่ยครองบ้านนี้อยู่ ซึ่งการครองบ้านนี้เนี่ยก็ทำให้การใช้วัตถุดิบในการ craft บูมเมอแรงเนี่ยลดเหลือ 6 ชิ้นครับ โดยอาวุธใน guild war เนี่ยก็ถือเป็นอาวุธที่ดีมากๆนะครับ เนื่องจากมีค่า critical ค่อนข้างสูงนะครับ ผู้เล่นที่เล่นสายฟรีหรือว่าเติมไม่ค่อยเยอะเนี่ยต้องหามาใช้กันนะครับผม บูมเมอแรงก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่น่า craft มาใช้เนื่องจากได้ speed pure นั่นเองครับ การได้ speed pure เนี่ยก็สามารถตีบวกขมุกขมัว เพื่อได้ speed อย่างนี้ได้ นี่ กดปุ๊บบวก 6 นะครับผมไม่ใช่บวก 3 ถ้าเป็น2 stat เนี่ยมันจะบวกแค่ 3 นะครับ ต่อมานะครับของอีกชิ้นที่น่าสนใจนะครับก็คือหอกซุปเปอร์โลหะผสมครับ หรือหอกสาย attack นั่นเองครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้อาวุธเนี่ยก็สามารถเลื่อนไปดูแท็บด้านข้างได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีอาวุธเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้ craft อาวุธคีมาก่อน เนื่องจากค่า critical เนี่ยสามารถเพิ่ม damage ให้เราเยอะนั่นเองครับ สำหรับคนที่เล่นสายกายภาพนะครับ และยังไม่มีอาวุธคีเนี่ยหอกซุปเปอร์โลหะผสมนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจนำมา craft ใช้นั่นเองครับ เพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมไปลง guild war เพื่อนำของมา craft ใช้ หรือว่าสุ่มได้ไอเทมดีๆกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมลุย 20 ด่านนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทุกๆวันศุกร์นะครับ ช่วง 6 โมงถึง 3 ทุ่ม ชั้นที่ยากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นชั้น 20 นะครับ โดยชั้น 20 เนี่ยก็จะเจอทั้งซอน เย่หลิง เฟด แล้วก็แองเจล่านะครับ แต่ละตัวเนี่ยมี stat ที่ค่อนข้างสูงมากเลยครับ ทำให้การใช้ debuff หรือว่าการที่ใช้ขุนสายเวทยิงเนี่ยโอกาสพลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากความแตกต่างของเลเวลไม่พอนะครับ ความแตกต่างของค่า INT เนี่ยก็ส่งผลเช่นกันครับ ดังนั้นการที่เพื่อนๆเนี่ยใช้ขุนกายภาพเนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับ เนื่องจากขุนกายภาพเนี่ยสามารถโจมตีได้นะครับ แล้วก็ไม่ miss อีกด้วย แต่ละปาร์ตี้นะครับก็จะมีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างที่ผมเนี่ยก็ speed ค่อนข้างไวนะครับ เกิน 2,000 เราเนี่ยก็สามารถออกไปจับมอนได้ก่อนนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เนี่ยมันอยู่ทุกสัปดาห์นะครับผม เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปอัพตัวละครหรือว่าอัพ speed ให้ออกก่อนมอนจะได้เล่นง่ายขึ้นได้นั่นเองครับ ของรางวัลจากกิจกรรมนี้นะครับ หลักๆที่ได้เนี่ยก็เป็นแคปซูลเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยแคปซูลเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าหลังเลเวล 170 เนี่ยเราจะไม่สามารถเวลเนสซี่ที่เกาะฝึกได้แล้วนะครับ เราเนี่ยต้องใช้แคปซูลนะครับเพื่ออัพเลเวลให้ได้ถึง 190 ถึงจะตันนั่นเองครับ โดยกิจกรรม 20 ด่านเนี่ยถือว่ามีความยากค่อนข้างมากนะครับ ผมเนี่ยก็แนะนำนะครับให้เล่นกับตี้ที่เป็นตี้ประจำนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความเข้าใจในเพื่อนๆนะครับ ว่า turn นี้เนี่ยเขาจะทำอะไรหรือว่ามีการสื่อสารที่ดีขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับกิจกรรมที่ยากที่สุดในเกมนะครับก็คือการท้ารบซุดนั่นเองครับ เนื่องจากกิจกรรมนะครับมีความยากค่อนข้างสูงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ใช้เหรียญชัยชนะนะครับเพื่อผ่านด่านกิจกรรมนี้ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาวุธที่ได้เนี่ยเทพมากนะครับจะมีทั้งหมด4อย่างด้วยกัน โดยอาวุธนะครับจะมี skill ติดมาด้วยถ้าเรามี debuff ที่ใส่ monster ตามอาวุธที่เราใช้โจมตีเนี่ย damage ก็จะคูณ3เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆยิ่งฝังคีเนี่ย damage ก็จะคูณไปอีก2เท่านะครับถือได้ว่าโกงมากๆเลย ต้องบอกนะครับว่าอาวุธนี้เป็นอาวุธที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกมนะที่มีอยู่ณปัจจุบันแล้วนะ แต่ว่าการที่ได้พลังโจมตีสูงมาเนี่ยมันก็แลกมาด้วยเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่นขวานอาเรสเนี่ยเราก็ต้องใช้ skill แช่แข็งของธาตุน้ำนะครับ ใส่เป้าหมายนะครับเพื่อที่จะได้ทำการ debuff ก่อนทำการโจมตีและได้ damage คูณ3นั่นเองครับ กิจกรรมนี้นะครับมี5ด่านด้วยกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้รับของรางวัลตั้งแต่ด่านที่4แล้วนะ การได้รับของรางวัลเนี่ยผมคำนวณคร่าวๆนะครับก็มีโอกาสได้ประมาณ 10-20% นะครับแต่ว่าการที่เราจะได้ของตรงธาตุหรือว่าตรงสายที่เราเล่นเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยโชคดีในการสุ่มไม่ได้ไข่ลึกลับแบบผมนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นลูก้ากับธาตุน้ำผมนะครับโดยขวานอาร์เลสเนี่ย damage คูณ3เห็นไหมโคตรแรง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ